อันนี้ที่ล็อกเบรกนะครับ อุปกรณ์ของยี่ห้อ Sam Speed จะมีตัวนี้ครับ 4 ตัวนะครับ จะมี บูททองเหลืองนะครับ เราใส่เข้าไปในซองของตัวของเดิม นะครับ ก่อนที่จะใส่เนี่ยเราเอาบูทใส่เข้าไปก่อนนะครับ พอบูทใส่เข้าไป เราใส่เข้าไปในซองของเดิม เราเอาน็อตตัวนี้ร้อยเข้าไป นะครับ พอร้อยเข้าไปเสร็จอ่ะผมกลับด้านนะครับ พอร้อยเสร็จกลับด้าน อันนี้จะเป็นตัวกดที่มันล็อกเบรกนะครับ พอกลับด้านปุ๊บ แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราร้อยเข้าไปตาม นี้นะครับ ให้ไอ้ตัวรูเนี่ยครับรูเนี่ยตรงกับไอ้ตัวที่ล็อกเบรกนะครับ แล้วก็ร้อยน็อตไว้ นะครับร้อยน็อตแล้วก็ขันจนแน่นนะครับ มันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ ไอ้ตัวรูกดเนี่ยมันจะตรงกับรูตัวนี้นะครับ เนี่ยเวลากดปุ๊บ นะครับไอเนี้ยมันจะเข้าไปล็อก เราบีบเบรกก่อนนะครับ พอบีบเบรกแล้วเรากดปุ๊บมันจะค้างอยู่อย่างนี้ นะครับ มันจะค้างเข้าไปในรูตรงนี้ มันทำให้เบรกอะล็อกได้ นะครับ ลองดูนะครับ